สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับเราในช่องเทพ Spectre Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์เปิดเกียร์ตามล่าเกียร์มายองเนสช่องท้ายธาตุมืดอัปเกรดธาตุนะครับ แล้วก็ skill พัดเป็น เพิ่มพลังโจมตีพันสองนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สมาชิกกิลของเราคนนี้ก็เป็นหัวหน้ากิล อาร์ โฟร์ เอ็ม นะครับ โอ้เปิดมาก็เอ้ย จัดเลยเหรอนัดโอ้โห มาปุ๊บก็เป็นการชิมลางเลยนะ จริงๆแล้วนัดควรหยุดตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็เก็บบี้ไว้นะครับ เอาไปเปิดปีใหม่ดีกว่านะสำหรับ ไอ ดี ของนัดนะ ถ้าให้มองในมุมของผมนะครับ มองในมุมของช่องเทพสเปกเตอร์นะ นัดนี่เขาเป็นแบบเบอร์ต้นๆของกิลของพวกผมนะครับคงหยุดกระแสไม่ไหวครับว่าเกียร์ช่องนี้มันเป็นเกียร์ที่ rare item มากเลยนะ เราไม่รู้ว่าครั้งหน้าเนี่ยมันจะมีเกียร์ที่ดีกว่านี้ออกมาหรือเปล่าแต่ณตอนนี้เราไม่อยากจะใช้คำว่ารู้งี้ไงครับ น้องนัดเขาก็เลยได้จัด สามพัน รูบี้ผมว่าเขาน่าจะเอาแค่การันตีแรกเฉยๆนะแล้วเดี๋ยวคริสต์มาสผมว่าเขาน่าจะคิดอีกทีหนึ่งเอ้ยดาบเล่าปี คิดอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงแน่นอนเพราะว่าเอาจริงเดือนนี้แม่งเป็นเดือนที่แบบ โอ้ถ้าใครมีทุนทรัพย์นี่ผมว่าแม่งจางได้นะครับเพื่อนๆส่วนตัวผมว่าไอ้การจับคู่ของตู้นี้มันมันเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะ แล้วมันใช่ปะผมคุ้นๆว่ามันเคยมาครั้งหนึ่งแล้วมันก็มาซ้ำเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ครับเพื่อนๆขอโทษทีครับมันเป็นมันเป็นถั่วแดงกับ ถั่วแดงกับ กับเสื้อ เสื้อที่มันคล้ายๆเสื้อของ ไอ้ ม็อบอะ อ่าแม่ง skill เดียวกันเลยโอ้โหแม่ง เอาจริงไอ้เสื้อตัวนี้แม่งใช้ไม่ได้เลยอะ คำว่าใช้ไม่ได้ของผมมันคือใช้ไม่ได้ในลีกสูงๆนะครับตอนนี้ ไอ ดี ของของน้องนัดก็ผ่านมาแล้ว หนึ่งพัน รูบี้ได้แค่แว่นช่องกลางมาชิ้นเดียวนะครับเป้าหมายของเขาก็คือได้เกียร์มายองเนสเยอะที่สุดนะสักชิ้นสองชิ้นนะผมเดาใจเขาไม่ถูกนะ แต่ผมมีความคิดว่าที่เขาลงทุน สามพัน รูบี้เนี่ยเขาน่าจะต้องการมายองเนสสักชิ้นหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมเห็นตอนต้นนะ ผมว่าไอดีเขามีบอสมืดอยู่นะ และผมเชื่อว่าน้องนัทนี่เขาน่าจะมีเกียร์ช่องกลางเมื่อฤดูกาลก่อนที่เป็นอัปเกรดธาตุแล้วนะ มันมันเป็นของที่ต้องมีอะครับของบอสมืดอะ โอ้ไห จริงๆนะไอการเปิดครั้งแรกเราได้ไอเทมในตู้เลยนี่มันเป็นอะไรที่ฮิวใจมากเลยนะ แต่ แต่ตอนนี้คือเงียบยาวเลยนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บี้ผ่านไปนะครับ ก็คือการเปิดทั้งหมดเจ็ดครั้ง ยังไม่มีวี่แววของเจ็ดดาวและแปดดาวโผล่มาเลยนะ คุณนัทเขาใช้วิธีการเปิดรัวๆเลยนะครับ ผมก็ คุณนัทเขาส่ง มาให้ผมดูอย่างนี้ ผมก็ภาวนา ให้เขาออกได้เยอะที่สุดนะ อย่างน้อยก็ให้เป็นเกียร์ที่อยู่ในตู้ออกมาบ้างหรือหลุดเลทก็ได้นะ ณ ชั่วโมงนี้มันใจมันเริ่มหวิวแล้วนะครับนัท สามพัน รูบี้นี่มันตก มันตกถ้าเติมก็อยู่ประมาณ สามแพ็คป่ะ เพราะผมจำได้ว่า เก้าแปดแปด คูณสอง มัน มันประมาณ สามพัน แล้วมันได้เกือบ สองพัน บี้ เฮ้ย สามพัน บี้ นัดเปิดแบบรัวๆมาตอนนี้เหลือแค่พันบี้เองนะ เอ้ย ยังไงวะ ไม่โผล่เลยเฮียโผล่แต่หก เอ้า อื้อหือ อืม ไม่เป็นไรครับนัดเกียร์เลโอนาร์ดชิ้นเนี้ย ก็เอาไปย่อยเอาเคี่ยวดีกว่า ผมว่าคุ้มกว่าเก็บ เก็บไว้ที่เพื่อที่จะเปลืองไอ เปลืองในการเอาเคี่ยวอัพของมันอ่ะ เพราะว่า มันผมว่าผมเชื่อเลยไอดีนัทไม่ได้ใช้แน่นอนไอเกียร์เลโอนาร์ดเนี่ย แล้วผมขอเดาเลย พอแม่งออก อ่าเจ็ดดาวเลโอนาร์ดเนี่ย แม่งยาวละ มันมันเหมือนกับว่ามันหลุด rate ไปแล้วอ่ะ มัน โอ้โห ออกแว่นก็ได้ปะ สองครั้งสุดท้ายในรังเพลิงขอให้นัด ได้เกียร์มายองเนสหนึ่งชิ้นจากตรงนี้สักทีเถอะ หรือไม่ก็เกียร์ถั่วแดงก็ได้นะ โอ้โห ห้าดาว หกดาว ครั้งสุดท้ายในรังเพลิงผมว่าหัวของนัดน่าจะอุ่นๆแล้วนะตอนนี้ ทำอะไรครับ ตอนนี้ยกเลิกกี่ครั้งกดปั๊บ กดยังไม่กดกดน่าจะสามครั้งนะ สาม สอง หนึ่ง วุบ มา เตียวหุย อื ขอเสื้อ ขอเสื้อ ขอเสื้อช่องกลาง ขอเสื้อช่องกลางได้ไหม ได้ไหม จบกัน ก็คงต้องไปซัดกันที่การันตีนะครับ ผมว่าตอนนี้นัดเขาน่าจะ หัวอุ่นๆแล้วแหละ ผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะยกเลิกกี่ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่ครั้งปึ้ง โอ้โห เย็ดเข้ อย่างเหี้ยไม่เป็นไรครับนัดช่างมันก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ
ねえみんな今何を見て将来は。